สวัสดีครับ สำหรับการบ้านข้อที่สองนะครับการบ้านข้อที่สองครูตั๋วก็จะให้เรานะครับฝึกวางนิ้วนะครับ นิ้วหนึ่งคือนิ้วนี้เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่มีอยู่สี่นิ้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับทีนี้มาดูในโน้ตในโน้ตมันบอกว่าไงบ้างนะครับบางคนอ่านโน้ตไม่ออกไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า อยากให้ให้ซึมซับไปก่อนว่าเอออันนี้คือโน้ตอยากให้รู้แค่นั้นแหละจะตัวขาวตัวดำตัวขบเบ็ดอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าให้เราอ่านตาม สิ่งที่ครูอยากให้ control ก็คือให้หัด control นิ้วตัวเองก่อนนะครับโน้ตอ่านไม่ได้ยังไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าครูตั๋วอยากให้เขียนให้เป็นเป็นหลักไว้ เวลาเรียนเรียนหลักจากโน้ตเนี่ยมันจะดีที่สุดนะครับอ่ะมาดูอันแรกนะครับ อันนี้คือสายที่หนึ่งโน้ตตัวลาเนาะลาลา sharp ทีโดยังไม่รู้ไม่เป็นไรนะทีนี้มาดูใน tab ก็ได้นะครับ tab มันจะบอกว่าสายที่หนึ่งตรงนี้นะครับเล่นช่องห้าช่องหกช่องเจ็ดแล้วก็ช่องแปดโอเคไหม ห้า หก เจ็ด แปดอย่างนี้นะครับอ่าเรา control นิ้วให้ได้ห้า หก เจ็ด แปดครับห้าคือนิ้วนี้ หก เจ็ด แปด อ่าวางให้อย่างนี้ก่อนเวลาวางดู position ตัวเองให้ดีนะครับนิ้วต้องงอมันสลามันกำรูปแบบนิ้วอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะ วางนิ้วนะครับให้มันอ้วนๆไว้นะครับอย่าให้มันวางชิดอย่างนี้อย่าให้มันนิ้วมันเฉอย่างนี้ให้งอนิ้วมันสระอาเวลาวาง งอนิ้วลงมันสระอาอย่างนี้นะครับใช้เวลาฝึกนิดนึงนะ ยังไม่ต้องดีดนะครับให้ฝึกวางก่อน อย่างเหมือนที่คลิปสอนไปให้ฝึกเคาะก็ได้วางวางให้มันได้ก่อนอย่างนี้ก่อน นะครับถ้าวางไม่ได้นะครับเราก็ลูดอย่างนี้ก็ได้นะครับให้ลักษณะการ ให้นิ้วเราอ่ะมัน control ให้มันโดนสายเห็นไหมครับสิ่งที่รูดไปเมื่อกี้มันก็จะทำให้นิ้วเรานะครับมีรอยขยักตรงเนี้ยให้นิ้วเราจำไว้ว่าอ๋อเวลากดสายต่อไปเวลากดคอร์ดเวลากด position ต่างๆนะครับมันก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้งองอนิ้วนิดนึงนะครับ อ่าวางได้แล้วต่อไปข้อที่สองเข้ามาห้องนี้เนาะดูตามโน้ตนะครับก็จะเป็นสายที่สองขยับขึ้นมาอันแรกสายหนึ่งเนาะห้องที่สองนี้นะครับห้า หก เจ็ด แปดวางนิ้วไว้ วางนิ้วก่อนนะอย่าเพิ่งดีดนะครับ อันที่สามวางนิ้วหนึ่ง สอง สาม สี่วางได้วางได้ไหม วางได้แล้วนะครับ อ่าอันนี้สายสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่วางไป นะครับห้องนี้ตามนะห้องนี้หนึ่ง สอง สาม สี่สายห้าวางไป นะครับอ่าห้องนี้หนึ่ง สอง สาม สี่สายหกวางไปเราจะเริ่มที่เฟสที่ห้านะช่องห้านะครับห้า หก เจ็ด แปดนะครับวางไปห้า หก เจ็ด แปด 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 เรียงนิ้วให้สวยทีนี้นิ้วโป้งอยู่ข้างหลังคอ นิ้วโป้งลักษณะจะเป็นอย่างนี้ นะครับ นะอย่าบืนขึ้นมานะครับให้วางอย่างนี้ก่อน นะครับให้องศามันได้ก่อน นะครับพอได้แล้วนะแบบฝึกข้อ A พอได้แล้วค่อยดีดอ่าทีนี้ดีดจะดีดขึ้นจากสายหนึ่งก็ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เวลาดีดให้ดีดสลับนะครับใช้ปิกเนี่ยละดีดนะครับทีละสาย อืมแบบนี้นะได้ไหม ให้มันชิน นะครับให้เรียงนิ้วก่อน อย่างนี้นะดูนะครับ นะครับต่อไปสายนี้ นะครับเล่นละสองรอบสามรอบสี่รอบก็ได้แต่ละสาย นะครับ นะครับตัวนี้ ตัวนี้ อ่าพอได้แล้วนะครับสี่ช่องแล้วแบบนี้แล้วนะครับโอเคแล้วนี่ข้อ A ก็ผ่านไปนะครับอย่าลืมนะเวลาไปฝึกนะครับเวลาไปฝึกให้ฝึกเยอะกว่านี้อันนี้เป็นการครูตั๋วจะให้ให้อ่าดูรูปแบบฟอร์มว่าทุกคนทำได้หรือเปล่านะครับโดยจะยึดจากโน้ตเนี่ยแหละแล้วก็นิ้วนี่แหละเป็นหลักว่าทุกคนสามารถกดลักษณะนิ้วได้แบบนี้หรือเปล่าบางคนนิ้วบี้นิ้วยันนะครับบางคนกดนิ้วอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่เอานะให้เรียงกันให้เรียงกันตามลักษณะค่าโน้ตอย่างนี้ นะครับโอเคเนาะข้อนี้ผ่านไป ต่อไปข้อ B ข้อ B คือข้อนี้ครับ B มันจะเป็นการลักษณะการแบบแบบดีดแบบสองนิ้วนะครับต่อหนึ่งสายนะครับ ครูตั๋วจะให้โน้ตแบบนี้นะครับโดยเล่น แบบนี้นะสองนิ้วนะ นะครับ ทีละสองโน้ต ต่อไปโน้ตตัวนี้ ต่อไปโน้ตตัวนี้ ขยับอย่างนี้นะข้อ B นะ อ่ามันมีโน้ตเฉยๆนะครับมันไม่ได้บอกสัญลักษณ์อะไรแต่ว่าครูตั๋วจะให้ เราขยับทีละตัวนะครับดูนะจากตัวที่หนึ่ง หก ไปหาห้าไปหาหก ห้า หกนะครับแล้วก็ หกไปหาเจ็ด แล้วก็เจ็ดไปหาแปดเห็นไหมครับเจ็ดไปหาแปดตัวนั้น นะครับฝึกทีละคอร์ดฝึกทีละห้องเอาห้องแรกก่อน ห้องแรกแบบนี้นะข้อ B นะ นะครับต่อไปห้องถัดไปห้องห้องล่างคืออะไรขยับสายใช่ไหมรู้แล้วนะครับขยับสายก็ไปทีละตัว นะครับเห็นไหมห้องถัดไปก็อะไรขยับสายขยับลงไป ทีละสายต่อไปสายสี่ก็เหมือนเดิมขยับลงไปนะครับ นะครับต่อไปสายสามอ่าสายสองสายหนึ่งก็ขยับลงไปครับ แล้วก็ นะครับเราก็จะได้อย่างนี้ครับเวลาฝึก นะครับให้ฝึก control อย่างนี้ นะครับแบบนี้นะ นะครับมือใหม่แบบนี้นะครับอ่าข้อ B ผ่านไปนะครับก็อัดมาแบบนี้เลยนะครับ control นิ้วให้ดี อย่าให้นิ้วกระโดกกระเดกต่อไปข้อสามข้อสุดท้าย <coughs> ข้อนี้ห้า หก เจ็ด แปดเหมือนกันนะครับอ่าดูนะครับห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปดเหมือนกันแต่ห้องนี้อันนี้จะให้เล่นกลับด้วยนะครับมีแค่โน้ตให้อ่าดูนะข้อ C นะ เราเข้าใจแล้วเนาะข้อ C คืออ่า อ่าไม่ใช่โน้ตก็คือเล่นทีละสายนั่นแหละนะครับโน้ตก็คือเล่นทีละสายขยับไปหนึ่งช่องห้าช่องหกช่องเจ็ดช่องแปดนะครับนิ้วหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่แต่ครูจะให้เล่นไปและเล่นกลับในแบบข้อข้อ C คือเล่นอย่างนี้ นะครับสายหกก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วกลับสี่ สาม สอง หนึ่งดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สาม สอง หนึ่ง เวลากดไปอย่ากดปล่อยนิ้วนี้ออกให้กดต่อเนื่องกันเลย กดต่อเนื่องกันกดต่อเนื่องกันนะครับข้อนี้เหมือนกัน แล้วกลับ เห็นไหมครับต่อเนื่องกัน ให้เล่นทีละสามสายก่อนนะข้อสี่เล่นสามสายเห็นไหมสายห้าสายหกสายห้าสายสี่แล้วก็สายสี่สายห้าแล้วก็สายหกนะครับดูนะ ทีนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับพอได้แล้วเราก็จะเล่นห้า อ่าหก ห้า สี่แล้วก็สี่ ห้า หกกลับกันอย่างนี้ นะครับ นะครับจะช้าไปนะช้ากว่านี้ก็ได้ นะครับ นะครับโอเคไหม สองข้อนี้นะครับฝึก control นิ้วให้ดีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวครูตั๋วรอตรวจการบ้านนะครับใครเสร็จแล้วนะครับใครว่างจากการจากงานแล้วนะครับฝึกซ้อมแล้วนะครับอย่าลืมอัดคลิปมาให้ครูตั๋วตรวจด้วยนะเราจะได้รู้ว่าทักษะการเล่นในแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับเรามีประสบการณ์และการการความคืบหน้าไปมาอย่างไรนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ